สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอย่าหาทำคู่รักจีนขี่มอเตอร์ไซค์ไปจูบกันไปตาไม่มองทางก่อนรถชนโครมขับขี่ทุกครั้งต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเราควรให้ความสนใจอยู่บนท้องถนนไม่วอกแวกและประมาทไม่เช่นนั้นอาจจะมีผลเสียตามมายกตัวอย่างของหนุ่มสาวชาวจีนคู่นี้หวานแบบไม่สนใจใครจนกลายเป็นอุบัติเหตุชวนอับอายสายตาของผู้คนตามรายงานเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลา 23:30 น.ของวันที่ 21 เมษายนในมณฑลเจ้อเจียงของจีนมีคู่รักคู่หนึ่งขับขี่มอเตอร์ไซค์มาตามท้องถนนฝ่ายชายเป็นคนขับฝ่ายหญิงเป็นคนซ้อนโดยที่ไม่มีใครสวมหมวกกันน็อกดูเหมือนว่าความรักของทั้งคู่จะหวานปานน้ำผึ้งชายหนุ่มได้หันหน้าไปจูบปากแฟนสาวบ่อยครั้งโดยที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยว่ารถมอเตอร์ไซค์จะโคลงเคลงแค่ไหนและบนท้องถนนมีรถคันอื่นร่วมด้วยหรือไม่เมื่อมาถึงสี่แยกเขาหยุดรถชั่วครู่และหันไปจูบแฟนสาวเช่นเคยก่อนที่จะขับฝ่าไฟเหลืองออกมาส่งผลให้ทั้งคู่ถูกรถยนต์ที่วิ่งมาจากทางฝั่งด้านขวาชนเข้าอย่างจังล้มลงกับพื้นอย่างแรงก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจากวิดีโอของตำรวจจราจรเมืองเวินโจวพบว่าเมื่อรถพยาบาลมาถึงฝ่ายหญิงค่อนข้างบาดเจ็บเธอนอนอยู่บนพื้นไม่สามารถลุกขึ้นได้ส่วนฝ่ายชายนั้นไม่ได้สาหัสมากเขานั่งอยู่ข้างๆสามารถพูดคุยตอบโต้ได้ตำรวจระบุว่าขณะนี้ทั้งคู่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลและผู้รับผิดชอบหลักของอุบัติเหตุครั้งนี้ก็คือคนขับรถยนต์ไฟฟ้านอกจากนี้ทางตำรวจได้ขอความร่วมมือจากประชาชนให้ช่วยปฏิบัติตามกฎจราจรและคำนึงถึงความปลอดภัยให้มากขึ้นด้านความคิดเห็นของชาวเน็ตที่มีต่อเรื่องนี้หลายคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รู้สึกสงสารหนุ่มสาวคู่นี้สักนิดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารีบร้อนอะไรนักหนาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสงสัยว่ากฎห้ามเมาแล้วขับคงไม่พอต่อไปคงต้องห้ามจูบด้วยแล้วล่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่านี่แหละคือการจูบลาที่แท้จริงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ